ง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยตอบผิดค่ะ ข้อนี้ถามถึง B กับ F เนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่า B อยู่นี่นะคะ แล้วก็ F อยู่ตรงนี้เอามาเขียนได้เลย ก็จะได้ว่า B มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ F นะคะ ข้อนี้ทุกคนตอบอะไรกันคะ หลายคนเนี่ยจะตอบเท็จนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูเครื่องหมายเนาะ ตรงนี้ครูนุ๊กสามารถแยกได้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่ากับเท่ากับใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะสามารถแยกได้เป็นเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็เท่ากับ ซึ่งเทคนิคการดูเครื่องหมายนะคะครูนุ๊กจะลากจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะ วิธีการดูก็คือว่าเครื่องหมายตรงนี้มีเหมือนเครื่องหมายข้างบนบ้างไหมคะ ไม่เหมือนเนาะ ตรงนี้ก็ไม่เหมือนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เหมือน ถ้าไม่เหมือนเลยเนี่ย ตัวนี้ตอบเท็จได้เลย โอเคไหมแต่ข้อนี้มี 2 เครื่องหมายนะคะ เราต้องดูเครื่องหมายตรงนี้ด้วย เราดูซิว่าเครื่องหมายตรงนี้นะคะ มีเหมือนเครื่องหมายข้างบนบ้างไหมคะ เหมือนอยู่เนาะ เหมือนตัวนี้อยู่เนาะใช่ไหมคะ เหมือนกันอยู่ ดังนั้นตรงนี้ตอบจริงนะคะ อ้าว ครูนุ๊กมี 2 คำตอบเลย มีทั้งเท็จทั้งจริง แล้วหนูจะตอบอะไรดี ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะต้องตอบไม่แน่ค่ะ เพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อนี้ตอบอะไร โอเคไหม การตอบไม่แน่คือ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อนี้ตอบเท็จหรือตอบจริงเนาะ เพราะว่ามันมี 2 คำตอบใช่ไหมคะ เทคนิคการดูดูแบบนี้ก็ได้ สรุปแล้วข้อนี้นะคะ ตอบไม่แน่ชัดนั่นเองค่ะ